เร็วเร็วเร็วโมโหเนี่ย เออเร็วเร็ว
แล้วทำตกเองอ่ะ แล้วโวยวายได้ไง
อ่ะ เออก็แม่
ก็เอาไปเล่นในที่นอนสิมีตัง
แม่ก็จับให้หนูสิก็จบแล้วเรื่องแค่นี้ง่าย
อ่ะ แล้วมันเสียเวลาแม่ไหมล่ะ
ๆเนี่ยหนูก็เสียเวลารอของเล่นเนี่ย
เอาแต่ใจตัวเองเถอะล่ะ เออโวยวายเข้าไป หมาบ้าอะไรเอาแต่ใจตัวเองขนาดนี้ อ่ะก็ตกอีกอะดิ แล้วมันเหลือกตามองแม่ แล้วมันความผิดใคร โอ้ยชัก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 ตะเข่งคอชักโอ้ยตะเข่งคอชัก อีนางมีตัง มีตังไม่ต้องอย่าทำเสียงอย่างนั้น หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เอาแต่ใจตัวเองขี้วาย